ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่7นะครับมกราคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดรูด4กับ1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ1นะครับก็จะเจาะนะครับผม4คู่นะครับก็จะมี0 1 2 1 5 1แล้วก็4 1นะครับสำหรับเด่น1นะครับ สำหรับเด่น4ก็จะมี4 5 4 0 4 6แล้วก็43นะครับก็4คู่เหมือนกันนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับผมก็จะให้นะครับผม5คู่นะครับเมื่อวานก็เก็บเข้าโต๊ดนะครับให้1 4 7นะครับออก1 3 7นะครับให้1 3 1 3ออก3 5 3แต้มเดียวนะครับเก็บเข้าโต๊ดนะครับชุดเด่น3ตัวงวดนี้นะครับผมงวดนี้ขอให้เข้าโต๊ดเลยนะครับเข้า3ตัวตรงก็จะมี4 2 1 2 4 5นะครับแล้วก็1 2 1นะครับแล้วก็9 4 9นะครับแล้วก็7 4 1นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับสำหรับชุดบนก็กันไว้นะเมื่อวานก็เข้า0 0นะครับก็จะมี4 4 1 1 2 2 9 9นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดวันที่10วันที่7นะครับมกราคมนะครับพ.ศ. 2564สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันไลฟ์สดเม็ดเดียวนะครับ11 นาฬิกาหรือว่า5โมงเช้านะครับพูดติดขัด 17 นาฬิกานะครับ5โมงตรง5โมงเช้านะครับไลฟ์สดเม็ดเดียวสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ